สวัสดีทุกคนเลยครับผมเพราะเวลาผมอัดคลิป Rov ทีไรมันจะมีเรื่องบันเทิงเสมอเป็นเกมที่ชอบเด้งตามฟีด YouTube อะไรเงี้ยทำให้คนสนใจเอาคือเอาง่ายๆมันทำให้คนเข้ามาดูช่องเรานะครับผมและเข้ามาดูเยอะด้วยสำหรับเกม Rov ก็ไม่รู้เป็นหอกเป็นเหวอะไรผมไม่ได้เล่นมานานค่อนข้างนานเลยนะครับผมตั้งแปดเดือน <laughs> ไม่ได้ลงมาแปดเดือนนะครับแต่ว่าเล่นทุกวันนั่นแหละแต่ว่าแค่ไม่ได้ลงเฉยๆเพราะว่าไม่รู้จะลงไปทำไมไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรแต่วันนี้ครับเผื่อมันได้มีอะไรน่าสนใจ เอาละเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบันเทิงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเล่นตำแหน่งที่ว่างเองครับเล่นตำแหน่งที่ว่างเองโอเคเหลือ mage ก็ mage เราจะแบนตัวที่เราจะเจอนะครับซึ่งผมไม่มีซาต้าอย่างนั่นเอง ก็เดี๋ยวนี้ rank Commander เขาก็แบนซาต้ากันเนาะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันกดโจ๊กเกอร์ก็ดีนะ ไหนๆก็แบนซาต้าแล้วอะ อาริเตอร์ว่ะเยเคเจอพี่ไปไหนน้อง ยืนล็อกเหรอจ๊ะ <laughs> งั้นก็โดนพี่ไปไหนไหมจ๊ะที่จริงเอาไอ้นี่มาก็ได้นะเอาอีจี้มาก็ได้นะจี้มันเน้นความแม่นยำตอนนี้ใครจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวผมแบกเองครับเดี๋ยวผมแบกอีกเฮ้ยไอรีไอรีน่าสนใจไอรีน่าสนใจเพราะว่าไอรีนี่แหละน่าสนใจที่สุดอัพ ถ้าเอาอีจี้มาก็มันก็กันได้อยู่แหละแต่ว่าผมผมชอบอะไรที่มันแรงๆแบบจุใจครับผมเราจะเจออะไรไม่เอ่ยหรือว่าจะเป็นแค่เกมธรรมดาธรรมดาลงไว้ให้คนดูได้ดูแต่ก็คงไม่น่าจะมีอะไรครับเกมน่าจะธรรมดามาก โอเคเจอไดมอนด์ด้วยที่จริงแล้วผมก็แค่ <laughs> ก็เล่นทุกวันอยู่ก็จริงนะแต่ว่าเล่นน้อยมากเลยกันเฮ้ย เข้าเกมเร็วเกินไปแล้ว
Melodies go unheard. Treasures
อุ้ย
go unseen.
อุ้ยอุ้ย <laughs> เจ็บอยู่นะนะเจ็บอยู่นะนะ ไม่โดนวะ ให้ฟาร์มเราแท็กบ้าง ชึบชับชึบชับ <laughs> ที่จริงแล้วน่าจะอัพ skill สองไอ้ยเราน่าจะอัพ skill หนึ่งโอ้ยคิดอะไรอยู่วะหนู ไม่เป็นไรจบได้เหมือนกันตรงนี้
Treasures go unseen.
ไอ้คลิปนี้มันจะไม่มีอะไรจริงๆนะเลย อืมช้านิดนึง
I was born.
สวยงามแล้วครับจังหวะนี้ หายไปเลย เฮ้ยนี่มันเวทเยอะยับเลยนี่หว่า <laughs> มากันตั้งแผง <laughs> โอเค ไม่อยู่นะ
Uh-huh.
ไอ้ยินดูพุ่มหรือเปล่านะ
My call.
ไปละ <laughs> ไม่อยู่ให้ใครใช่ไหมผมว่าบางทีก็อาจจะ
Nothing.
ช่วยบนบ้างก็ดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ข้างบนมันยังไงกันนะข้างบนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยคีล่า อืมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
Affection
เฮ้ยไม่ถูกไม่โดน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 
nothing to me.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล็อก <laughs> ไปละ เฮ้ยไม่ถึงไม่โดนโอ้โทษทีเพื่อน I'm sorry about that ฝากดูกลางให้ด้วย ว่าคีล่ามันต้องมาเอาผมแน่เลยเลยแต่ไม่เป็นไรเรามีฟิกเยอะ ห้าวเราอะ เอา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  ยังกำลังแย่ <laughs> ไม่มีคีปเข้า อืม กลับเธอบางที เอ้จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรเลยนะเอาลง ตีไม่ตีป้อมก็เห็นเปล่า
I see heroes of the land join
หายไปเป็นข้อ เฮ้ย เอเค หายไปเลย ไม่ได้ไอซีแค่สามเองอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่สมดุลเลยว่ะ <laughs> โผล่หน้าไม่เห็นหน่อยสิ
Uh-huh. Just as I expected.
โอ้โนโอ้โน อุ้ย อุ้ย <laughs> แอบแรงอยู่นะ อืม ไม่ตายว่ะ โอ้ย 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 แม่งโดนลุม <laughs> ไอเราก็ไม่น่าเลย คนอื่นเข้าไปกันหมดแล้วตัวเองยังมายืนทะเลตรงนี้
I see heroes of the land join my
แน่ แน่ทำทรงแอคหายด้วยนะ
Affection.
ตาย ไม่ตายด้วย
It means nothing to me.
สวบไม่หาย ไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
ตีป้อม ตีป้อม ไปแล้วจ้า เฮ้ยเดาถูกเลยนะเมื่อกี้ เออช่างเลย เฮ้ย
I seek
<laughs> เฮ้ยเป็นอะไร ใครส่งอะไรมา
join my cause.
โอ้ข้อความเด้งที่นี่ก็จะตายแล้วเหรอ
Uh-huh.
อ้าวเดาถูกด้วยแต่ก็ไม่ตายอยู่ดี
I
เอ๊ะบวกแบบไม่รอฉันนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ
An enemy has been defeated. I seek heroes of the land to join my cause.
ฟิกเกอร์เขามีวินีที่ไหนแล้ว
Futile. Deadly.
จะว่าไปทีมเราเล่นดีนะทุกคน ดักเลยใครไม่จะเข้ามาเอา ตายหมด โอ้โหมันไม่ถูก <laughs> มันไม่สวย เอาละจังหวะนี้อเลเตอร์
Deadly precision! No.
อุ้ยอุ้ย <laughs> เกือบหายอยากลองเอาแทงสักครั้งดูอะ มันจะมันคงจะเจ็บมากอะนะ
Healed by all is far from normal.
วูบไปเลย
The open wound surrounded by shadows.
เน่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  หนีไปแล้วครับ อยู่เคยหายป่ะเขาว่าอยู่ไม่หาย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  อืม
I command you, you're not worthy.
อ้าวหมดเลย <laughs> หมดเลยครับ โอ้ชนะง่ายจังเลยครับเกมนี้ หืม ได้ไง <laughs> ได้ไง เดี๋ยวก่อน <laughs> คือไม่ได้ช่วยเพื่อนอะไร assist แค่สามเองไม่ใช่เหรอ หรือทำ damage สูงสุดวะไหนมาดูซิ อ๋อทำ damage สูงสุดด้วย สมบูรณ์แบบ ถึงแม้ต้นเกมเราจะแจกมันหน่อยก็เถอะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกัน คลิปต่อไปครับผม